สวัสดีครับพี่น้อง
เดี๋ยวมาฟังเสียงน้ำกันตัดสินซอยกันนะพี่น้องเด้อนะครับ
ช่องป๋าโก้ Official ครับมาเบิ่งนักร้องมาออดิชั่นครับ
อาจจะเบรกบางช่วงนะครับ อาจจะเบรกบางช่วงเพราะว่ามันยาวเกินไป พ่อหลอดได้ไหม หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อลีน่าค่ะ
ชื่อรินน่ามาจากไหนลูก
มาจากจังหวัดยโสธร
มาจากจังหวัดยโสธรเบื้องหน้าคือฝรั่งเถอะ
รีน่า
แมนค่ะลูกครึ่ง
หนูลูกครึ่งอะไรลูก
ลูกครึ่งเยอรมันค่ะ
ลูกครึ่งเยอรมันไทย
แมนค่ะ
นี่แหละศิลป์หมอลำได้ยุติลูก
ได้ค่ะ
ห่วย เอามาคือ18ไหนใส่ละอังกฤษอยู่ไหนล่ะ อังกฤษอยู่ไหน
กำลังจิตนั่งอยู่ข้าง
นี่น้อยเนี่ยมันอ่านอังกฤษมันมาพอกับเยอรมันอยู่นี่เอาบัดทีนี้เอา พอจูบเอาเรื่องบัดทีนี้
ว่าไม่เหนื่อยกับน้อง
อ่ะหนูจะมาในเพลงอะไรลูก
ห้อยใจบังไฟแสน
อามา ทั้งคุณจันบอดบอกว่าบอดต้องลองดอกผ่านเลยไปดิ
ว่าสันตัวพอบอลไป
มั่นใจนะ ตัวไฟตัวมัน เอาไปอาจารย์ <laughs>
อลิสดิ
พูดแต่ยางสั่งเลยเห็นมัน
ถ้าตีกลองย้อนก็15 16 ปีเนี่ย
นี่
บักแว่
มันเถียงมันเถียงมันเถียงเดี๋ยวนี้
บักแว่น้อย
มันเถียงมันว่า15 16ก็ได้คอยจะได้เมียแล้วว่าซั่น
จักปีวะลูก13
โอ้ย
โอ้ย
อ่ะไป
พอ11 12ก็ยกมือนะมูเทเล่เทเล่ โอ้ย เอา อีกหนึ่งศิลปินครับ
กำลังใจบักลาเด้อ
ทุ่งนาริมน้ำวิวงามงามเมื่อยังลักวาม วันนี้ที่แก่งเลิงจานทรมานหัวใจแท้โน นัดอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขามาเคลียร์คลอ กันว่าหันมันอีโอ บ่แค่เลยน้อ สายตาคนเลอมอง ละบ่ สงสารแน่บ่ น้อง
อ่ะอาจารย์ไปเลยไปเลยเดินเลยเดินเลยเดินเลย
สายตาอายที่เลี้ยว มอ
ด้วยเวลาจำกัดอาจารย์เดินเลยครับอ่ะมาจังหวะเร็วนะลูกปังปังไป
ง ก่อนน้ำกันเด้อพ่อพี่น้อง ลมวอยวอย กว่าตะวัน เราเคยฟินเย็นเนอด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักที่เขามาปนน้ำตาหล่นจนใจเห็นเขากอดไหลเคยสัมผัส
เออ
เอาคนต่อไปจ้ะ
สวัสดีค่ะ
มาต่อ หนูชื่อ
หนูชื่อน้องต้นเขาค่ะ มาจากอำเภอโพนทองค่ะ
เอามาแต่พ้นท้องคือกันคงสิบ่ไกลจากนี่เนาะลูกเนาะอายุเท่าไหร่ลูก
อายุ 16 ปีค่ะ
เอามันคือมีตัวไว้นี่แต่บอดโจ
เออกับมันทัศนีละ
เออมาแต่ซ้ำนี่ อ่ะหนูชื่ออะไรนะลูก ต้นข้าว
ชื่อต้นเขาจ้ะ
โอเคหนูจะมาในเพลง
ฮักล่าที่ผาแต้มค่ะ
มาเกินจักหน่อยหนึ่งอาจารย์เราเดินเลยเด้อ ขอฟังเสียงแค่เสียงขึ้น
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตา หล่นยอ รับมือใหม่สุดเหงา หากเขาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามายืนแอกท่าถ่ายรูปหวานแหววน้องลอยเบิดใจย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา ผาแต้มบอกลา กัน อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม วิวงามงามมือนี้เมื่อน้ำลาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววาสาวคงเจียมมือนี้คนรักลา ยืนถึงผาเพื่อนเบิดแหงลาลอย มีไม่จอย
ชื่อ
น้องสแตมค่ะ
น้องสแตมอายุเท่าไหร่ลูก
อายุ 18 ปีค่ะ
18 ปีล่ะมาแต่ใส่ลูก
มาจากร้อยเอ็ดนี่แหละค่ะ ร้อยเอ็ดนี่แหละค่ะอำเภอโพนทองค่ะ
ละเอียด มาแต่พลท่องคือกัน อ่ะเพลงอะไรลูก
นั่นเห็นโอบัวบ่ได้ลูกหลานลูกหลานนี่ก็ได้
หลงมนต์คนสีซอค่ะ
หลงมนต์นะ
เอาเขาได้ยิ้มใส่พ่อใหญ่อยู่นี่ เล็กน้อยจะได้ค่อยเป็นตาหัก เสียงดีๆล่ะ
มนต์เสียงสอนปี สี เสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจ คิดถึง หนุ่มใดนอ ส่งเสียงซอ มาเคล้า คลึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสี สอ สวัสดีค่ะ อ่อนอีละอีอ่อนอ่อนลงมนต์เสียงซอเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจจากแฟนผู้ใดเพิ่นสีทรงตาตรง อยากเด้ละอยากมา
โอเคป้า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไม่ธรรมดา น้องสแตม
ซื้อยังก็ลูกซื้อสแตมบอก
สแตมค่ะ
น้องสแตม
อายุเท่าไหร่ลูก
18 ปีค่ะ
มันคือกันแต่ก็ผู้เสียข่าว
อ๋อ
เป็นพี่กับน้องกันค่ะ เป็นเอื้อยกับน้องกันค่ะ
เอาผู้ใดสิเลี้ยงแม่สนะ
เลี้ยงแม่ทั้งสองเลยค่ะ
ขันมูเธอมาสิบ่อีแม่มาน้ำติคือองค์หญิงที่บัดนี้เอา
นี่ค่ะแม่เสือเขียวๆนี่ค่ะ
ใช่ล่ะ
นี่ค่ะ
ได้แม่เสียเขียว
โอ้ยก็สิได้แม่คือวันหลังว่าหาไอ้บัดนี้
ยายเหลี่ยมยังหาเลยบ่นี่นั่น
มีพ่อบ่ล่ะล่ะ
โอ้โห
พ่ออยู่น้ำอยู่ติ
พ่อไม่ได้มา น้ำค่ะพ่ออยู่กรุงเทพค่ะ
เออ
เออ
พอดีมื้ออื่นพ่อจะไปหา
ยังเหลืออยู่แล้วจ้ะ
เหลือไผ่ลูก
นี่จ้ะ
อันนี้หมดหรือยังที่มายืนเนี่ย
ว่าท่านเบิร์ดจ้ะ
เหลือ3 คน
เมียนจ้ะ
3 คนลงมานี่ กับพ่อโจพร้อม ฮะ
มีน้องแดนเซอร์อีกหนึ่งคนเอามาลูกมาเลยใส่ชุดมาเลย
มา
ไปเข้าขึ้นไปก่อนถอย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 
มีกองเชียร์มาด้วยข้างเวที
ไม่ยังอีก
เอา
นี่เป็นแดนเซอร์
นี่เหรอ40 คนบหนูอยู่40 คนบลูก มาใหม่ เอาขอไม้หน่อยเอา
ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ลูก
มึงจะสั่นไหมล่ะบัดเต้นว่าสั่น
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแตงโมนะคะ มาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
จากอำเภอใดลูก
อุบล
มาแต่อำเภอใด
อำเภอสำโรงค่ะ
โอ้อันมองกันเขาไปอย่างง่ายกันดี
น้องแตงโม ว่ามันตกน้ำตายหรือว่าแม่นติ
คนละโม
ฮะ
อ่ะหนูจะมาได้เพลงอะไรลูก
นี่
เบอร์โทรเจ้าชู้ค่ะ
เอา
ฮะ
มา
เมื่อเธอจะสู้
โอ้ขอบคุณพี่น้องเมืองอยู่นี่สดๆ 21,000 คนชมสดๆนะครับ
ครับ
ที่สาวน้อยเพชรแพงเป็นเพจนะครับ
วันนี้ขออนุญาตไปยังพระอาจารย์นะครับวันนี้เป็นงานอายุวัฒนมงคลท่านเป็นงานวันเกิด
ครับ
นะครับมื้อนี้ขอพิเศษมื้อนี้เป็นลูกหลานของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษมาออดิชั่น
ไอแจกเบอร์โทรปานแจกซองผ้าป่าแล้วยังมาสิมาว่าที่ผ่านมาบ่เคยให้ไผ นอกจากเรื่องงานเพื่อสนิทระยะชิดใกล้ผู้สาวที่หูเบอร์อายมีน้องคนเดียวเท่านั้น ดีใจจนสั่นหลงว่าตนสำคัญต่อเพิ่น น้องโตกระเทินกับคำที่โอแลกเบอร์โทรกัน บัดหูเมื่อเคียงเบอร์โทรอายแจกไปบ้านคนหูทั่วบ้านพอป่านเบอร์191
นี่เห็นว่าพ่อปันลูกมันคือสั้นเลยนี่แม่แตงโม
หนูเต้นหนูก็บ่สั่นแบบนี้ได้จ้ะ
บ่สั่นจังไดมันถือเขาฉีดยา
อ่ะ อันนี้ก็จะมาออดิชั่นแล้วลูกอ่ะมา
เอาพอโจยิ้มที่ล่ะ
เอา
ส่งเสริมทุกคนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เคยเห็นแต่ผู้อื่นมาสมัครก็เห็นลูกน้องเจ้าของมาสมัครจังเทีย
กำลังเบิ่งอยู่ แมน
รู้ชื่ออะไรลูกมา
หนูชื่อต้นหลิวค่ะ
น้องต้นหลิวอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ปีนี้19แล้วค่ะพ่อ
โอ้ เอา รับปะรับปะ
ดีนาก็
รับเลยนะ หนูมาจากอำเภอไหนลูก
หนูมาจากม่วง30ค่ะพ่อ
อุบล
อุบลค่ะ
เอาหยับไปทางคุณแล้วหนูจะมาในเพลงอะไรลูก
รถมอนิเตอร์มันบึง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 นี่เนี่ยบอส
เขื่อนลำปาว น้ำตาหล่นบนเขื่อนลำปาว
น้ำตาหล่น น้ำตาหล่นบนเขื่อนลำปาว
เป็นรถที่สูงให้เนาะ
เขื่อนลำปาวผู้บ่าวนัดให้มาเจอน้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาให้เห็นลองลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นสายน้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้อนสวง หนุ่มเมืองน้ำดำไอทำให้ช้ำดวงแดงไอ้นั้นไปแทงแค่สาวใหม่อื่นมาเดินควงอก
มันโฮมกัน
ขอบคุณค่ะ
แม่น้ำมันโฮมกันหลายสาย เอาผ่าน
ยังเหลืออยู่เดียค่ะ
ฮะเพิ่มไปอีก อีหน่อยๆ3อีเนี่ยมานี่สันมา มานี่
พ่อเอิญอีหลาสามคนไม่เห็นหยังจ้ะ
มาแจกกันนี่
เอา พ่อไม่อยากฟังหลาหลอกในบ่พ่อ
เหมือนไก่ย่ามหลอกมาแห้งแล้ว
ฮะ
วันที่ 9ก็สิครบรอบแล้ว
ค่ะ
วันที่ 9ครบรอบอะไร
ครบรอบเพลงหอบฝันค่ะ
รอบอะไร
หอบฝันมาหลังหานตอนนี้เท่าไหร่เราพ่อโจ
แม่น
28 ล้านวิว
28 ล้านวิววันที่ 9 ก็จะครบรอบ 1 ปี
ครับ
นะครับครบรอบวันเกิดหอบฝันมาหลังหาน
ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ซอยกันสนับสนุนนะฮะ
ครับ ครับ
ตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือนี้
ครับ
นะครับประมาณ1 ปีแล้วครบรอบ1ปี
ก็จะครบรอบแล้ว ครบรอบ 1 ปี
ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ VIU อ่านว่าวิวนะครับวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มี หน้าตาและซุ้มเสียงถือว่าผ่าน แต่ว่าเสียงเดี๋ยวเบิ้งพี่น้องตัดสินอีกทีหนึ่งเนาะบอดเนาะนะครับว่าพี่น้องจะตัดสินอย่างไรบ้าง น้องอะไรนะลูก ลีน่าลีน่าจังนี่ติ
ปาดพี่น้องเพิ่นคือมาหลายแถสวีดัสสวัสดีครับ
ไป บ่มาหลายจังได้งานฟรีแหม่
ออกกันฟรีว่ะ สมัยเซ็กเก็บสังกะสีดิ
จ้างก็ไม่ผู้ออกบ้าน
โอ้ยหลายคือเก่า กระเป๋าไปสุมองอัญญาสุมองนี่ล่ะ
อันนี้สาวน้อยจากเมืองยโสได้มา
นี่ล่ะ
นี่แหละ
โอ้เอ้า
นางลีน่า
โอ้ยดาราบ่นี่นี่
เอ้ายังว่าพี่น้องเขามานี่
คือบ่งามแท้
พี่น้องคอมเมนต์เขามานี่รับแต่ก็ท่านได้ร้องผลแม่น้อยเฮ็ดจังได
บ่
เอออ่ะเดี๋ยวค่อยพิจารณากันอีกทีหนึ่งอ่ะ
ผู้ลองไปมาหันนี่บ่
แมนครับ
โอ้ใส่ได้อยู่ดิ
ใส่ได้
องค์ประกอบภาพรวมเป็นแต่ไปแสดงหนังแสดงละครน้ำโซเฟียเถอะ
เอา ว่ามันสิเป็นนักอีมิวสิกดิ
อายุกี่ปีลูก17 ปี
อุ้งอิง
บ่ลาวบ่อีสานได้อยู่บ่
หล่อลาวบอกอีสานเนาะ
ลูกเครื่องฝรั่ง
เยอรมัน
โอ้เยอรมันโซเฟียอังกฤษบ่
เออ โซเฟียอังกฤษ
โอ้มันเต็ม
โอ้มา
ลูกเครื่องเดี๋ยวว่า อันนี้ก็ลูกเครื่องคืออันคอย
เครื่องไหน
ฮะ
เครื่องผู้ใด
เครื่องสารคามกับเครื่องขอนแก่น ไม่ใช่ภาพเราไม่ใช่การ
ไม่ใช่ภาพอยู่สามเหลี่ยม ไม่ใช่การอยู่บันแพง
เออ เอาอันนี้เครื่องหยังเนี่ย
ว่ามันเครื่องหมาเครื่องคน
เนี่ย นี่ดิ
โอ้ยยูทูบเบอร์ได้นี่
เขาว่าให้ท้ายเขาเลยท้ายแล้วช่องหลังอยู่ห่างเทิงหันมันลุกช่องแง่เขาท้ายแล้ว
โอ้ยจะสเปนให้เราไทยรถเพราะอย่างไร
ถือเห็นหยังดูนี่
ไทยบ่ออกไหม
เขาจงเอาคนตินี่
เอา
โอ้ย
ก็ออก โอ้ยว่าห่วงอ่ะ
บ่ได้หวง
ไม่หางสั่น
คือผู้ใดมากก็ถืออยู่เต็มห้านอยู่นี่ผู้ก็เจ้าคือขลามมันเป็นคนว่าเป็นระเบียบเนาะ
อ่ะเอาคนต่อไปลูกมาให้พ่อโจฟังมาคนต่อไปหนูชื่ออะไรลูกมา
เออ
พ่ออาจจะตัดนะลูกเพราะว่าบางทีเวลามัน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวฟังเป็นบางช่วง หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อจีนค่ะ จีนจารุวรรณค่ะ
น้องจีนมาจากไหนลูก
โอ้ ลูกเครื่องกินอีกทีนี่
ไม่ใช่ชื่อเขา
โอ้สิ
มาจากร้อยเอ็ดเท่านี่แหละค่ะ
อำเภอไหนลูก
อำเภอทวัดบุรีค่ะ
โอ
โอ้ปีนี้คือสีส่งสีมันร้อยเอ็ดแท้
้ สาวหน่อยวงสองคือเอาพญาคำผ่านกันมา
เอาส่งประกวดแม่หาคนแม่นเหมือนได้เลยนี่
ว่า
ของพญาคำผ่านเหมือนได้นี่
วงสาวหน่อยสองข่อยมันตลอยเอ็ดว่ะ สงสัยเจ้าภาพปีหน้านี่หมานแท้
หากิน หาอยู่จ่อๆเลยเนาะ
แมน
อาจจะได้เป็นโชว์พิเศษโชว์ลอยเอ็ดไอ้หลานสิมาเพลงอย่างลูก
ฮักลาที่ผาแต้มค่ะ
อ่ะอาจารย์มาหักล่า
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม
พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้เส้นนี้ครับนักออกมาออดิชั่นครับ
วิวงามงามมือนี้กันน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา
ขอบคุณการติดตามเด้อครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน OFFlClAL
สาวคงเจียมมือนี้คนลันลา
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงพิจารณาเอาครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ยืนเทิงผา เบิดแหงลา